สวัสดีค่ะ ตกค่ะพี่น้องฝนตก ออกจากบ้านไม่ตกนะคะ มาตกแถวข้างนอกนะคะ เชียงกลมค่ะ เชียงกลมโนนสมบูรณ์ ฝนตกค่ะ อากาศร้อนๆจะได้เย็นชุ่มฉ่ำ
ก็บอกไปเย มอไซค์เดินทางระมัดระวังนะคะถนนลื่นค่ะ ก็ว่าไปจ้ะ
ค่ะ
รู้จักคอมเมนต์ไหม
ค่ะ ฝนตกแรงมาก
ฝนตกถนนลื่นกับรถระมัดระวังนะคะ
ฝนตก ถนนลื่น คนขับให้ขับดีๆนะคะ ขับดีๆนะคะ ขับให้ดีๆนะคะ ออกจากบ้านเขาบ่ตกพี่น้องมาตกข้างนอกเขาเจ้ากำลังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไถไร่ไถนาว่านเขาว่านน้ำ โอ้แรงมาก เริ่มแรงแล้วค่ะ เริ่มแรงแล้ว ปิดกระจกได้ไหม
กระจกขึ้นไหมคะ
ฝนตก กระจกขึ้นแรงมาก
ตกจากนี้ไปเนี่ย
ฮะ
ตกจากนี้ไปเนี่ย
จ้ะ ใช่
ไม่ไกลนะเนี่ยตรงนี้ หมดแล้วนะ
มันก็มีเป็นช่วงๆมัน ตกแรงมาก
โอ้ทางอะไรเนี่ย
ทางเป็นหลุมเป็นบ่อหลุมอวกาศ เขาถมแล้ว ฝนตก ก็นักเรียนเลิกเรียน ขับรถเปียกหมดเลย นักเรียน เราไม่เลี้ยวซ้ายนะเราตรงเลย ฝนตกเลยค่ะตอนทางนี้ไปโนนสมบูรณ์นะคะอันนี้เราตรงเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่โนนสูง ฝนตกแรงมากค่ะ มองไม่เห็นทาง มองไม่ อันนี้นะคะ